ประมาณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ แอดพวงแก้วก็ขึ้นประมาณไม่รบกวนเพื่อนๆนานนะแค่ยี่สิบเก้านาทีถึงสามสิบนาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอกำลังใจใน อี พี ที่สองนะคะ ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะทุกท่านค่ะ แป๊บหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ อี พี ที่สองนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ อี พี สองนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกท่านทุกคนที่มากดไลค์กด subscribe ให้แอดพวงแก้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เราก็จะเก็บชั่วโมงวนไปแค่นั้นเองนะคะ ขอกำลังใจ อี พี ที่สอง ขอกำลังใจนะคะ ขอกำลังใจนิดหนึ่งนะคะ ขอกำลังใจจากอ่า เอฟ ซี ที่รักนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน เอฟ ซี ที่ที่เคารพเนาะที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ทุกบ้านเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ทุกท่าน ทั่วโลกนะคะ ทุกท่านขากราบพบงามๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ทั่วโลกนะ ทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเนาะ อีกนิดหนึ่งนะคะ ต้องเอาชัดเจนนะคะ ขอบคุณค่ะมาเงียบๆนะคะ บ้านเล็กพวงแก้วเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ love love แอดพวงแก้วมานะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ที่เรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะ ด้วยรักความรักความเอ็นดูนะคะ ที่ท่านมีเมตตาแก่แอดพวงแก้ว แอดพวงแก้วก็จะไม่ลืมพระคุณของท่านเนาะ ที่ผ่านมาแอดพวงแก้วก็ขอบคุณและตอบแทนทุกท่านทุกคนนะคะ ด้วยมีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะแอดพวงแก้วก็ฝากขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ผ่านมาทุกท่านก็ให้กำลังใจแอดพวงแก้วมาอย่างเต็มล้นเต็มเปี่ยมนะคะ ขอขอบพระคุณตรงนี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดไลค์กด love ให้แอดพวงแก้วนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณมากๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพวงแก้วนะคะ บ้านเล็กพวงแก้วนะ ชมรมน้ำหมากกระจายนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เวลานี้ตามหาช่องตัวเองก็ยังไม่เจอประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ หาไม่เจอ หาไม่เจอเข้าช่องตัวเองไม่เจอได้ทำยังไงเนี่ย ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ อีกบ้านหนึ่งหาไม่เจอประมาณนั้นเนาะ เพื่อนๆนี่แหละ เพื่อนๆเขาก็ตามหาไม่ไม่เจอกันประมาณนี้ ขนาดตัวเองยังตามหาไม่เจอจะบ่นให้ใครเนาะขอบพระคุณค่ะโอเคเจอแล้วนะคะขอบคุณค่ะอยู่ด้วยกันสองร้อยสองร้อยล้านดวงใจขอบพระคุณงามๆค่ะจากใจแอดพวงแก้วแล้วก็ให้ไปเลยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณและขอบคุณสิ่งสิ่งนี้แอดพวงแก้วจะลืมไม่ได้คือขอบคุณและขอบคุณขอบคุณนะเป็นไปเป็นวัฒนธรรมของคนไทยเนาะได้อะไรมาเราก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ให้มาแล้วก็ขอบคุณเด็กๆให้มาก็ขอบใจนะคะขอบคุณค่ะทุกท่านทุกคนนะเข้าสู่อ้อมกอดของแอดพวงแก้วนะบ้านเล็กของแอดพวงแก้วนะคะขอบคุณค่ะเราไปเลยกันเลยนะคะไปยาวๆนะคะทุกท่านกันโดยสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะขอบคุณค่ะอยู่ด้วยกันสี่ล้านแปดสิบสองล้านดวงใจขอบผมงามค่ะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดไลค์กด love ให้แอดพวงแก้วนะคะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยแอดพวงแก้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในห้องมืดๆเพราะว่าอากาศเย็นเนาะอากาศหนาวเย็นมากแอดพวงแก้วไม่สามารถจะไปต้านลมหนาวได้คือเป็นภูมิแพ้นะคะบ้านแอดพวงแก้วอยู่ภาคเหนือนะภาคเหนือตอนบนนะคะขอบคุณค่ะเชียงใหม่ลำพูนนะคะประมาณนี้นะคะแอมแก้วก็ต้านไม่ไหวช่วงเนี้ยอ่าอุณหภูมิลดเนาะยี่สิบมั่งสิบแปดมั่งตอนเช้าสิบหกถึงสิบเจ็ดองศาก็ก็ต้านไม่อยู่ประมาณนี้แอมแก้วก็ยังอ่า เขาเรียกอะไร ยังเก็บตัวอยู่ที่ <laughs> ห้องที่มันอบอุ่นนะให้อบอุ่นร่างกายเราไปก่อนนะสุขภาพร่างกายต้องมาก่อนนะคะต้องมีสามอทุกวันนะข้อหนึ่งอารมณ์นะแล้วก็อาหารออกกำลังกายนะอันนี้อย่าลืมนะคะอาหารต้องครบห้าหมู่นะคะมีผักมีหมูมีเนื้อมีไข่ก็ครบห้าหมู่นั่นเองคือสามอของพวกเราที่ติดตรึงกันมาก็คือสามอนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้มีสามอนะคะทุกท่านค่ะ